สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง Chainsaw Man ใน EP ที่ 4 นะครับ บทสรุปการต่อสู้ของเดนจิ และปีศาจค้างคาวรวมถึงชะตากรรมของพาวเวอร์จะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ขอย้อนความกันสักนิดนะครับ เมื่อครั้งแรกที่มนุษย์ปีศาจพาวเวอร์นั้น อาศัยอยู่เพียงตัวคนเดียวในป่า เธอนั้นได้เอาชีวิตรอดด้วยการดูดกินเลือดของเหล่าสรรพสัตว์ที่อยู่ในป่า และวันหนึ่ง เธอก็ได้พบกับเจ้าแมวเหมียว ซึ่งต่อมานั้นเจ้าแมวตัวนี้ได้กลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอ จนกระทั่งเจ้าปีศาจค้างคาวนั้นโผล่มา และได้บังคับพาวเวอร์ให้ไปหาเหยื่อมนุษย์มาให้กับเจ้าปีศาจค้างคาว ถึงแม้พาวเวอร์จะดุดันและไม่สนใจชีวิตต่างๆ แต่เธอก็ไม่อาจทิ้งเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอได้ จนเธอได้ตัดสินใจให้เจ้าปีศาจค้างคาวนั้นกินเธอเข้าไปในท้อง เพื่อที่จะเข้าไปพบกับเจ้าแมวเหมียวอีกครั้ง และเมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นก็พบว่าชายที่อยู่ตรงหน้าก็คือเดนจินั่นเอง พร้อมกับศพของเจ้าปีศาจค้างคาวที่ถูกหั่นจนเละ พาวเวอร์ได้พูดว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เจ้าเดนจิของเรานั้นก็แสดงเจตนาชัดเจนนะครับ เพราะว่าที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวก็คือได้ขยำเท่านั้น และถึงจะเป็นเหตุผลที่บ้าๆบอๆแต่ก็นับว่ามีปณิธานดีเยี่ยมนะครับ พาวเวอร์นั้นได้กล่าวคำขอโทษกับเดนจิ ขอโทษทีที่หลอกนายมานะ เอาละฉันจะยอมให้นายขยำก็แล้วกัน เมื่อเดนจิได้ฟังดังนั้น ก็ดีใจจนกระโดดโลดเต้น แต่การจู่โจมที่มาโดยไม่รู้ตัวทำให้แขนของเดนจินั้นขาดออกทันที แย่แล้วสิครับศัตรูไม่ได้มีเพียงแค่ปีศาจค้างคาว แต่เจ้าปีศาจปลิงทะเลนั้นมันก็ยังไม่ตาย และที่เด็ดสุดก็คือมันได้บอกว่าปีศาจค้างคาวน่ะเป็นผัวของเดียนเองนะ จากนั้นมันก็กลืนแขนของเดนจิลงท้องทันที งานนี้ยุ่งละครับพาวเวอร์เองก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ และแล้วเดนจิก็ตัดสินใจที่จะสตาร์ทเลื่อยยนต์อีกครั้ง พร้อมกับเตรียมที่จะ fight กับเจ้าปีศาจปลิงทะเลแบบไม่ต้องคิดเยอะ แต่เพราะว่าเดนจินั้นเพิ่งอาละวาดมาหมาดๆทำให้เสียเลือดลงไปมาก เลื่อยไฟฟ้าจึงออกมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น แย่ละสิ เลือดไม่พออย่างนั้นเหรอ ถึงเลื่อยไฟฟ้าจะออกมาเพียงแค่นิดเดียว แต่เดนจิเองก็ยังมีพลังเหนือมนุษย์อยู่นะครับ และการปะทะกับปีศาจปลิงทะเลก็เริ่มต้นขึ้น เดนจินั้นได้อาศัยร่างที่เล็กกว่า และได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ในการโจมตีของปีศาจปลิงทะเลนั้น ทั้งหนักหน่วงดุดันและรุนแรง รวมถึงกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างทำให้เดนจินั้นค่อนข้างจะสู้ได้ยาก ฝั่งพาวเวอร์เองตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะขยับได้เลยนะครับ และแล้วโอกาสก็มาถึง เดนจินั้นได้ฮุบซ้ายเข้าแบบเต็มแรง ถึงแม้จะโดนโจมตีแบบจังๆ แต่มันก็สามารถสวนเดนจิกลับมาได้ จนเดนจินั้นกระเด็นออกไปที่ด้านข้าง และแล้วในยกต่อไปเดนจิได้เข้าจู่โจมอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เดนจิได้ใช้ไส้ของเจ้าปีศาจค้างคาว มาพันขาของปีศาจปลิงทะเลเอาไว้ และถึงแม้ร่างกายจะใหญ่โตและแข็งแรง แต่ก็เป็นเป้านิ่งให้เดนจิจู่โจมอย่างง่ายดาย เดนจินั้นได้ใช้เลื่อยเพียงน้อยนิดที่มีอยู่นั้นเข้าจู่โจม ในขณะนั้นเองก็ต้องปกป้องพาวเวอร์ไปด้วย ถึงแม้จะโดนจู่โจมกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า เดนจิก็ยังสามารถใช้เลื่อยไฟฟ้านั้นเข้าจู่โจมได้อีก แต่ครั้งนี้เดนจินั้นกลับถูกแทงร่างจนทะลุ แย่ละสิ เจ้าปีศาจปลิงทะเลตัดสินใจจะกินเดนจิให้หมดภายในคำเดียว และแล้วความช่วยเหลือก็มาถึงนะครับ อากินั้นปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับเรียกปีศาจจิ้งจอกมางับเจ้าปลิงทะเลในครั้งเดียว เป็นอันรู้เรื่องเลยนะครับ เจ้าปลิงทะเลนั้นน่าจะตายแบบงงๆนะครับในฉากนี้ และเมื่อจังหวะที่ปีศาจจิ้งจอกนั้นสลายตัวไป ทีมของอากิก็มาถึง ทั้งหมดได้แยกย้ายกันไปช่วยเหลือ หลังจากที่นักล่าปีศาจนั้นเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว ตำรวจก็ได้รับช่วงต่อจากการกับเหตุการณ์ทั้งหมด เดนจินั้นได้ถูกรุ่นพี่อากิพาไปพักฟื้นที่โรงพยาบาล อากิได้บอกว่าฉันน่ะทำสัญญากับปีศาจจิ้งจอกนะ ทุกครั้งที่เรียกใช้งานจะเสียส่วนหนึ่งของร่างกายไป ครั้งนี้ฉันได้เสียผิวหนังไป ถึงแม้รุ่นพี่จะพยายามอธิบายแบบเป็นเรื่องเป็นราว แต่เจ้าเดนจิของเราก็ไม่ค่อยจะได้ฟังสักเท่าไหร่หรอกนะครับ อากินั้นได้ติดตามพวกเดนจิและต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับพาวเวอร์ว่าพาวเวอร์นั้นหลอกเดนจิไปฆ่าใช่ไหม อากิบอกว่าในที่เกิดเหตุนั้นมีเลือดของเดนจินั้นไหลเป็นทาง หลังจากอากิได้ฟังเรื่องราวที่เดนจิเล่าทั้งหมด และรวมถึงผู้คนที่เดนจิได้ช่วยเอาไว้ เขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าตอนนี้เขาจะไว้ชีวิตพาวเวอร์ไว้ก่อน และเขาก็ได้พูดว่าต่อไปนี้นายเชื่อฟังฉันให้มากขึ้นก็แล้วกัน จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ตัดมาที่ภายนอกห้องนั้นพาวเวอร์ซึ่งได้รับการใส่กุญแจมืออยู่ ก็ได้รับการปล่อยตัวจากอากิ โดยพาวเวอร์ได้พูดว่าฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ แค่จะไปตามแมวกลับมาเฉยๆ แต่แน่ละครับ รุ่นพี่อากินั้นไม่สามารถที่จะเชื่อเรื่องราวทั้งหมดได้ แต่เขาก็ยังแอบเข้าข้างเดนจิอยู่นิดๆ และในช่วงเย็นเขาได้นำเรื่องราวทั้งหมดนั้นไปรายงานให้กับมากิมะรู้ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นจบลงได้ด้วยดี และในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้น อากิก็ได้ตื่นมาพร้อมกับใช้ชีวิตแบบ slow life อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง แต่ความวุ่นวายจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้นะครับ เสียงกระแทกประตูนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับการปรากฏตัวมาของพาวเวอร์และเจ้าเหมียว ซึ่งมากิมะนั้นได้สั่งให้อากิเป็นผู้ควบคุมกับสองคนนี้จะได้ดูแลง่ายยิ่งขึ้น และต่อไปนี้นะครับชีวิตที่แสนสงบของอากินั้นจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่ามีเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์อย่างเดนจิและพาวเวอร์ ซึ่งขนาดเจ้าเด็กง่ายๆอย่างเดนจิยังทนไม่ได้เลยนะครับกับพฤติกรรมของพาวเวอร์และในช่วงเย็นในขณะที่เดนจินั้นกำลังขัดส้วมอยู่นะครับพาวเวอร์ก็ได้เปิดประตูเข้ามา นี่เดนจิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องไอ้นี่ไง ขยำขยำนี่ไง โดย Power ได้บอกว่าข้าจะให้เจ้าจับนมนะ และแล้ว Power ก็ปิดประตูห้องน้ำนะครับ เอาละสิเจ้าเดนจิ เป้าหมายแรกนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาแล้ว แต่เจ้าตัวกลับยืนค้างซะอย่างนั้น จากนั้น Power ก็ได้พูดว่า มาสิไม่ดีใจเหรอแบบที่นายชอบยังไงล่ะ เจ้าเดนจิของเรานี่ตาโตเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะใจเต้นแรงมาก แต่ก่อนจะเริ่ม Power ได้พูดว่าให้แค่3ครั้งนะ ครั้งที่1คือเจ้าช่วยปกป้องเจ้าแมวเหมียว ส่วนครั้งที่2คือเจ้าช่วยปกป้องข้าจากเจ้าปีศาจค้างคาว และครั้งที่3ช่วยปกป้องข้าไม่ให้ถูกลงโทษ เดนจิของเรานะครับได้เงยหน้าขึ้น และมอง Power ด้วยตาเป็นประกาย จากนั้นพูดขึ้นมาเบาๆว่า นางฟ้าชัดๆ และแล้วสปอยหนัง Chainsaw Man ใน EP ที่ 4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวมีการอัปเดต EP ใหม่มาผมจะรีบมาสรุปให้ฟังกันเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาเร็วไปเร็วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย